ไทยทึ่งวันนี้นะครับเราพามาบุกกันที่โรงแรมหรูกลางกรุงนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นโรงแรมหรูที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังอยู่ใจกลางเมืองกรุงครับซึ่งอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่นี่เองครับนั่นก็คือโรงแรม Amari Atrium นะครับเป็นโรงแรม 4 ดาวที่มีแนวคิดในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และก็ประหยัดพลังงานครับซึ่งคุณผู้ชมครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเขาจะมีวิธีประหยัดพลังงานกันยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ Amari Atrium ของเรานะคะเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ในถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนาะก็ถือว่าเป็นอยู่ในใจกลางของเมืองหลวงนะคะแล้วก็ด้วยจำนวนห้องพักที่จำนวนค่อนข้างมากประมาณ 568 ห้องนะคะเมื่อโรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ก็จะต้องมีการผลิตในเรื่องของเสียเนาะหรือว่าทำลายบรรยากาศธรรมชาติออกไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกไปอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้โรงแรมเนี่ยทีมผู้บริหารตระหนักว่าถ้าเราจะให้ตัวโรงแรมเนี่ย ธุรกิจดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนะคะเราก็ต้องมองในเรื่องของความยั่งยืนนะคะก็เลยตอบโจทย์ในแง่ของว่าเราเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม
เริ่มต้นด้วยเรื่องง่ายๆครับเมื่อเข้าข้างในล็อบบี้ของโรงแรมครับที่นี่เขาก็ประหยัดไฟฟ้าด้วยการใช้วัสดุที่เป็นกระจกใสครับในการทำหลังคาครับเพื่อรองรับแสงจากธรรมชาติทำให้โรงแรมดูสว่างไม่สิ้นเปลืองพลังงานด้วยล่ะครับ
ในส่วนของโรงแรม Amari Atrium เนี่ยนะคะถ้าสมมติเดินย่างก้าวเข้ามาที่ล็อบบี้เรานะคะก็จะเห็นเลยว่าตัวอุณหภูมิของที่เนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะแล้วก็เราต้องบอกว่าเราใช้แสงธรรมชาตินะคะจะเห็นว่าที่ล็อบบี้ของเราเนี่ยเป็นกระจกแล้วก็เป็นแสงสะท้อนลงมานะคะซึ่งจะทำให้ประหยัดในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าต่างๆนะคะ
นอกจากเรื่องแสงเรื่องอากาศที่นี่ยังมีความเป็นเลิศในด้านการจัดการน้ำเสียอีกด้วยครับ ซึ่งขั้นตอนของการบำบัดน้ำเสียของที่นี่ครับคือหลังจากที่ได้น้ำเสียทั้งจากห้องพักและก็ห้องครัวของโรงแรมนะครับน้ำทั้งหมดนี้ก็จะไหลมารวมกันที่ห้องบำบัดน้ำเสียแห่งนี้โดยกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเสียเข้ามานะครับผ่านกระบวนการเติมอากาศลงไปเพื่อเพิ่มออกซิเจนนะครับ แหมต่อจากนั้นก็เพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในน้ำเสียแล้วจึงนำกลับมาพักให้เกิดการตกตะกอนนะครับเมื่อน้ำเริ่มใสก็จะจับแยกน้ำและกากของเสียออกจากกันซึ่งน้ำที่ผ่านการบำบัดออกมาครับทางโรงแรมก็จะนำไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้หรือใช้ในการทำความสะอาดพื้นโดยรอบบริเวณโรงแรมนะครับแหมเรียกว่าเป็นการนำกลับมารีไซเคิลใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆเลยครับ ไปต่อกันที่แผนกซักรีดเสื้อผ้าของโรงแรมแห่งนี้ครับก็เรียกได้ว่าครบวงจรครับประหยัดพลังงานแล้วก็มีการรีไซเคิลจริงๆนะครับอย่างเช่นนี้ครับทั้งปลอกหมอนผ้าเช็ดแก้วครับแหมผ้าเช็ดกระจกผ้ารองเตารีดนะครับหรือที่ห่อเสื้อผ้าส่งคืนลูกค้านะครับแหมแบบสวยงามก็ยังเป็นของที่แปรรูปมาจากผ้าปูที่นอนที่ชำรุดแล้วทั้งนั้นแหละครับ
อ๋อผ้าปูที่นอนที่จะชำรุดจากที่เราใช้ห้องแขกไม่ได้ จะมาทำผ้าห่อตะกร้าทำโคสผ้าทำผ้ารองถาดต่างๆสำหรับใช้ตามเอาท์เล็ต แล้วก็เป็นพวกผ้ารองแก้ว พวกผ้าเช็ดกระจกเช็ดแก้วทุกอย่างที่สามารถใช้ในโรงแรมได้นี่รีไซเคิลหมด
ยังไม่หมดเท่านั้นครับเราไปชมการซักผ้าโดยไม่ใช้ผงซักฟอกกันครับ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ใช้อะไรในการซักผ้ากันล่ะครับเนี่ย
ที่ว่าแขกเช็คเอาท์ไปแล้วสบู่ก็ใช้แล้วจะมารวบรวมใส่กระป๋องไว้นะคะ หลังจากนั้นทางพนักงาน laundry เนี่ย จะเป็นคนต้มก่อน ต้มเพื่อว่าให้ได้น้ำใสๆส่วนตรงนี้สำหรับซักผ้าแขกที่ว่าต้องซักมือหรือว่าแปรงผ้าก่อนที่จะเข้าเครื่อง ซึ่งตัวนี้จะเป็นการ save มากๆของสำหรับในส่วนของเราคือ1รักษาธรรมชาติด้วย2พนักงานที่ว่า มือเขาต้องสัมผัสน้ำทั้งวันเงี้ย เวลาเขาใช้สบู่ซักเนี่ยเขาจะไม่ค่อย มีปฏิกิริยากับผิวหนังเท่าไหร่
ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแหมเพราะว่าในแต่ละวันนี่แต่ละห้องพักย่อมมีสบู่เหลือใช้มากมายขอบอกว่าสะอาดไม่แพ้กันเลยนะครับแหมที่สำคัญช่วยถนอมมือผู้ซักด้วยนะครับเพราะสบู่นั้นครับไม่ทำให้ระคายเคืองผิวหนังนั่นเองครับ และในห้องซักผ้านี้ยังมีเครื่องมือช่วยในการประหยัดทรัพยากรน้ำจากการซักล้างอีกครับนั่นก็คือเจ้าอุโมงค์ซักผ้าขนาดยักษ์ตัวนี้แหละครับ
เครื่องอุโมงค์นี่เราติดตั้งมาตั้งแต่โรงแรมเปิดระบบการทำงานคือ เราจะมี8ช่อง8ช่องที่เราเห็นยาวๆเนี่ยแล้วก็แต่ละช่อง25กิโลผ้าก็จะรันไปเรื่อยๆ ระบบคือที่ประหยัดคือประหยัดน้ำเพราะว่าน้ำจากช่องสุดท้ายจะไหลเวียนมากลับที่ช่องแรกเพื่อใช้เป็นน้ำล้างน้ำแรกนะคะแล้ว2คือระหว่างการซักเราจะไม่ถ่ายน้ำทิ้งหรือว่าเคมีทิ้งแค่เติมบางส่วนเพื่อให้ได้ระดับเท่านั้น
เทียบกับการซักผ้าปกตินั้นเยอะไหมครับ
เยอะมากเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่ซักผ้าประมาณ5ตันถ้าเครื่องซักสลัดธรรมดานี้สมมติ25กิโลใช่ไหมคะ เครื่องหนึ่งเราก็ต้องถ่ายน้ำทิ้ง ถ่ายน้ำทิ้งถ่ายเคมีทิ้งแต่นี่ไม่ถ่ายเลย เติมตลอดเติมนิดหน่อยแล้วก็เพื่อให้ได้ระดับแล้วมันก็รันไปได้
แต่อีกสิ่งที่ดูเก๋ของโรงแรมแห่งนี้ก็คือนี่ครับสวนผักลอยฟ้านี่แหละครับแหมเพราะถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ใช้สอยที่มีอยู่ไม่มากทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับซึ่งบนดาดฟ้านี้ก็มีทั้งต้นไม้ที่ปลูกเพื่อนำไปตกแต่งภายในตัวโรงแรมและก็ยังมีพืชผักสวนครัวไว้สำหรับให้พนักงานนำไปทำอาหารรับประทาน รวมไปถึงในครัวของโรงแรมครับหากผักชนิดใดขาดก็จะสามารถขึ้นมานำไปปรุงอาหารได้เช่นกันครับ
ก็มีพวกข่านะครับนี่ตรงนี้ข่าแล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็พวก ใบโหระพาใบกะเพรา แล้วก็มะนาวครับ ก็ถ้าเป็นพวกผักพวกนี้ก็จะเอาไป เวลาครัวเขาเหลือขาดเหลืออะไรก็จะขึ้นมาเอาไป นั่น ผักก็ส่วนมากจะเอาไปให้พนักงานเขา ไว้ทานกินกันครับ
ที่สำคัญนะครับพืชผักที่นี่เป็นผักปลอดสารพิษนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้สารเคมีแต่เขาใช้น้ำหมักชีวภาพที่หมักจากเศษอาหารที่เหลือจากครัวนะครับมาหมักนะครับหรือไม่ก็พวกผลไม้จากห้องพักนั่นเองครับเรียกได้ว่ามองไปทางไหนก็ดูจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงช่วยประหยัดพลังงานต่างๆอีกด้วยมากมายครับ และโรงแรมแห่งนี้ยังได้รับรางวัลต่างๆเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานและก็รักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ
โรงแรมได้รับมาหลายรางวัลนะคะ แต่ว่าโรงแรมภูมิใจมากก็คือได้รับรางวัลอาเซียน Green Hotel Recognition Award นะคะ นั่นก็คือว่าเป็นโรงแรมจัดการสิ่งแวดล้อมดีเด่นในกลุ่มอาเซียนนะคะ นอกเหนือจากนี้เราได้รับรางวัล โรงแรมใบไม้เขียวนะคะ ใบไม้เขียวนั่นหมายถึงว่าเป็นโรงแรมสีเขียวว่างั้นเถอะค่ะ แต่ว่าเราได้ระดับที่เรียกว่าระดับสูงสุดคือระดับที่ 5 นะคะ ก็คือ 5 ใบไม้เขียวนะคะ นอกจากนี้ก็ได้รับรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นโรงแรมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกันค่ะ
นอกจากนี้นะครับเรายังรู้มาอีกว่าทางโรงแรมนั้นยังมีนโยบายที่จะขอความร่วมมือกับแขกที่มาพักที่นี่นะครับในการร่วมอนุรักษ์พลังงานอีกด้วยใช่ไหมล่ะครับ
ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะมีส่วนร่วมกับโรงแรมนะคะ ถ้าสมมติมาพักที่โรงแรมเนี่ยอย่างถ้าขับรถเข้ามาเรารณรงค์นะคะ พยายามให้ดับเครื่องยนต์เมื่อจอดนะคะ หรือเมื่อมานอนพักเนาะก็จะมีว่าทางโรงแรมก็จะต้อนรับด้วยว่าเราเป็นโรงแรมสิ่งแวดล้อมนะ รบกวนก็คือว่าถ้าสมมติว่าไม่ต้องการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็จะช่วยในเรื่องของการที่ว่าไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติออกไปอีกนะคะ ก็ส่วนนี้แล้วก็เวลาที่มีโครงการอย่างเช่นวัน Earth Day วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ Earth Hour ลูกค้าจะมีส่วนร่วมอย่างเช่นว่าดับไฟกับเรานะแล้วเราก็มี ร่วมโครงการด้วยกัน คือทานอาหารท่ามกลางแสงเทียนหรืออะไรพวกนี้ค่ะ รวมทั้งในเรื่องของลูกค้าเนี่ยเวลาของที่ลูกค้าเหลือใช้อย่างเงี้ยค่ะ เราขอเหมือนกันว่าเราก็นำส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับกลุ่มคนที่อาจจะเป็นภูมิที่ต่างๆ ที่นำของนั้นกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพแบบนี้เขาจะมีแนวคิดการอนุรักษ์พลังงานและก็การจัดการกับสิ่งแวดล้อมโดยใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดคุณค่ามากที่สุดครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าชื่นชมเลยทีเดียวล่ะครับ
ค่ะสำหรับผู้ชมที่ชมรายการ Made in Thailand นะคะ ทางโรงแรม Amari Atrium มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะมอบความสุขให้โดยเราจะมอบส่วนลด 20% นะคะ ให้กับผู้ชมที่สนใจจะมาทานอาหาร Sunday Brunch ของเรานะคะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ โดยที่พาครอบครัวมาได้เลยนะคะ เราให้ส่วนลด 20% สำหรับค่าอาหาร เพียงแต่แจ้งกับเจ้าหน้าที่ของเราว่ามาจากรายการ Made in Thailand ค่ะ มีผลตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปจนทั้งถึงสิ้นเดือนธันวาคมค่ะ
เรื่องการประหยัดพลังงานนะครับและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี่เป็นเรื่องของเราทุกๆคนเลยนะครับไม่ใช่แค่ใครหรือองค์กรใดครับแต่พวกเราต้องช่วยกันเพื่อทำให้โลกใบนี้ยังคงสวยงามน่าอยู่สืบไปครับ
โรงแรม Amari Atrium โรงแรมสีเขียวใจกลางกรุง